มีวงกลมแบบทึบนะคะ อันนี้ก็คือถ้าพลิกออกมาค่ะ 3 ชิ้นนี้เนี่ยเขาจะสามารถต่อเป็นตัวไดโนเสาร์ได้เลย Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอจิ๊กซอว์รุ่นนี้เลย Grow Up Puzzle 94 ชิ้นนะคะ เป็นรุ่นไดโนเสาร์ค่ะ เอาใจเด็กๆนะคะ ที่ชอบไดโนเสาร์โดยเฉพาะ เราไปดูกันนะคะว่าจะมีไดโนเสาร์พันธุ์อะไรบ้างค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับ Dinosaur Paradise นะคะ กล่องนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด 94 ชิ้น เหมาะสำหรับเด็กอายุ 3 ขวบขึ้นไปค่ะ โดยจะแบ่งเป็นจิ๊กซอว์แบบ 12 ชิ้น 18 ชิ้น 26 ชิ้น แล้วก็ 38 ชิ้นนะคะ ที่เวลาเอามาต่อกันนะคะ จะได้จิ๊กซอว์ที่ยาวมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เปิดออกมานะคะ พื้นหลังในแต่ละตัวเนี่ยเขาก็จะต่างกันนะคะ โดยจะมีด้านหลังสีม่วง สีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีส้มแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันนะคะ จิ๊กซอว์ 12 ชิ้นแรกนะคะ จะเป็นพื้นหลังสีม่วงค่ะ จะสังเกตเห็นว่ามีตัวเลขนะคะ อยู่ข้างหลังหมดเลย แล้วก็บางชิ้นค่ะ จะมีตัวเลข 2 ตัว เป็นตัวเลขแบบทึบ มีวงกลมแบบทึบนะคะ อันนี้ก็คือถ้าพลิกออกมาค่ะ 3 ชิ้นนี้เนี่ยเขาจะสามารถต่อเป็นตัวไดโนเสาร์ได้เลย ถ้าเด็กเล็กๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ให้ต่อเฉพาะตัวไดโนเสาร์ได้เลยค่ะ ส่วนชิ้นอื่นๆ คุณพ่อคุณแม่ก็นำมาต่อเองได้นะคะ ค่ะ 18 ชิ้นต่อมานะคะ เดี๋ยวพิงจะลองต่อโดยเรียงจากตัวเลขค่ะ โดยตัวเลขเนี่ยก็ให้น้องๆหาเลข1ถึง18 ให้ได้เลยนะคะ ค่ะ พอครบทั้ง 18 อันแล้วนะคะ ก็พลิกกลับมาได้เลยค่ะ เนื่องจากเขาเป็นจิ๊กซอว์แข็งหนานะคะ เป็นจิ๊กซอว์ไม้ เพราะฉะนั้นการพลิกก็จะทำได้ง่ายค่ะ แล้วก็เอาภาพเมื่อสักครู่นี้นะคะ มาต่อกันได้เลย จะเห็นว่ามันจะมีส่วนที่เชื่อมกันนะคะ อย่างเช่นตัวใบไม้นะคะ เขาก็สามารถเชื่อมกันได้ แล้วก็อีก2ภาพก็คือเอามาต่อไปทางขวาค่ะได้เลย ไปดูกันค่ะ ค่ะเหมือนเดิมนะคะสำหรับน้องเล็กๆเนี่ยเราก็แยกชิ้นส่วนที่เป็นชิ้นส่วนแบบที่มีวงกลมทึบแบบนี้ค่ะ ออกมาให้น้องเล่นก่อนโดยเป็นจิ๊กซอว์แบบประมาณ7ชิ้นนะคะ แล้วก็ให้น้องต่อเฉพาะตัวนี้ได้เลย โอเคค่ะ แบบนี้ก็จะได้นะคะ แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ต่อเป็นกรอบได้เลยค่ะ โอเคก็เป็นจิ๊กซอว์แบบ 26 ชิ้นนะคะ โดยตรงนี้จะเป็นจิ๊กซอว์แบบ 4 ชิ้นที่สามารถต่อเป็นตัวไดโนเสาร์ได้เลย ก็จะได้จิ๊กซอว์แบบ 26 ชิ้นนะคะ โอเค แล้วเราก็เอามาต่อกันเป็นจิ๊กซอว์แบบยาวได้เลยนะคะ อีก 2 แผ่น ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ